อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยอด
ยอดอีทีครับ
ET
ปตททองทวีครับ
ปตททองทวี
ครับ
ยังไม่ได้ใช้ทีเด็ด99นะแต่ซ้อมอยู่ที่นี่ซ้อมที่นี่กี่ไฟต์แล้วน้อง
ยังครับ ครับ 3 ปีแล้วมั้งครับ
3 ปีแล้วเหรอแต่ว่ามาบางทีก็เจอบ้างไม่เจอบ้างแล้วแต่ว่ามีรายการ
ครับซ้อม 3 ปีแล้ว ครับ ครับ
แล้วก็จะขึ้นมานี่
ใช่ครับเก็บตัวประมาณ15ประมาณ2 อาทิตย์ครับขึ้นมาซ้อมนี่ครับ
อ๋อ
ก็ทำร่างกายอยู่บ้าน
อ่า
ทำมาเรื่อยๆแล้วก็
ก็คือ2 สัปดาห์สุดท้ายก่อนชก
ครับ
จะมานี่แหละ
ครับ
แต่คือไม่ได้อยู่ตลอด
ไม่ครับไม่ได้อยู่ตลอด
อืม บ้านจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
จะอยู่ร้อยเอ็ดจะซ้อมอยู่ที่กับอาจารย์
สมนึกต้นโศกครับค่ายเพชรสมนึกครับ
อ่า อาจารย์ที่เคยมาเดินอยู่เนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
มีรายการใครครับ
มีวันที่2ครับ
อืมช่องเจ็ดสีป่ะ
ต่อย ใช่ครับช่อง7สี
วันที่2 มกราคม65ช่องเจ็ดสีเจอกับ
แปดแสนเล็กครับ
โอ้โห <laughs> ชื่อเขาต้องมาก่อนเราสิ
ใช่ครับ
อ่า แต่เราประเภทไม่เกรงกลัวหน้าอินหน้าพรหมอยู่แล้วเนาะ
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
เราอะ <laughs> เออดูเป็นไงบ้างเจอแปดแสนเล็ก
ก็ต้องระวังครับพี่เขาครับต้นๆเขาแรงจริงครับ
อืม
ครับต้นๆเขาหนักก็ต้อง ไปเรื่อยๆครับก็ต้องระวังตัวเองครับต่อย safe ๆไว้ก่อนครับ
อ่าฮะ อ่า แต่เราก็ประเภท ก็ไม่กลัว
ไม่กลัวครับไม่กลัว
วงใน
ก็คิดว่าน่าจะสู้ได้ครับ
อืม
ไม่ครับ
ก็น่าจะไปโฟกัสที่วงในมากกว่า
ใช่ครับ
นะครับวงนอกดูใครหนักกว่าเรากับเขาหรือว่าไม่ปะทะดีกว่าหรือว่า ก็ต้องโต้ลองเถียงดูก่อนเอาแล้วแต่จังหวะ
ก็มันแล้วแต่จังหวะครับ ครับ
แล้วแต่จังหวะของเกมแล้วแต่ช่องแล้วแต่โอกาสด้วยเนาะ
ครับ
เออ เคยเจอใครกระดูกแบบแปดแสนเล็กไหมหรือว่านี่กระดูก
นี่ก็น่าจะกระดูกที่สุดแล้วครับที่เจอมาใช่ครับ
เหรอใช่ไหมกำลังคิดอยู่เออแล้วใครบ้างที่เคยเจอแบบกระดูกแบบดีๆอ่ะ
ก็มีช่องเจ็ดไฟแรกครับพี่ยุทธการนะครับ
อ่า
ยุทธการทอเทพสุทินครับ
พี่ยุทธการก็เป็นรุ่นพี่ที่ชื่อดีอีกคนนึง
ใช่ครับ
แล้วมีใครอีกบ้าง
ก็ตอนเด็กๆก็เคยต่อยกับพวกเพชรวสรรุ่งกิจอย่างเงี้ยเคยต่อยมาแล้วครับ
เพชรวสรพี่ของพี่อั๋นนะ
ใช่ครับ
แล้วก็รุ่งกิจไหนเอ่ย
รุ่งกิจ
รุ่งกิจ
ใช่ครับเนี่ยใช่ครับ
เนี่ยนะ รุ่งกิจเนี่ย
ใช่ครับรุ่งกิจเนี่ยครับ
<laughs> บอลรุ่งโรจน์เนี่ย
ใช่ครับ
แล้วก็ไฟต์นี้ก็ถือว่าเป็นไฟต์ที่มาวัดชั้นกับพี่เขาอีกคนหนึ่งที่ชื่อดีกว่า
ใช่ครับ ครับ
เขาซ้อมพีเคเลยนะ
ครับ
เอาแต่เราก็ซ้อมทีเด็ด99
ใช่ครับ
มีอะไรที่ต้องระวังมากนอกจากช่วงต้นๆที่เขาแรงเหลือเกิน
ก็ต้องระวังหมัดเขานะครับหมัดแล้วก็ศอกเขาอย่างเงี้ยครับ
อืม เออแต่ดูว่าอาวุธที่จะกินก็น่าจะกินที่วงใน
ใช่ครับ
มากกว่านะอันนี้เราแค่ประเมินกันเบื้องต้น
ครับ ครับ
พิกัดเท่าไหร่ครับ
140 ปอนด์ครับ
140 ปอนด์นี่ทำกี่โลครับ
ก็3 โลได้3 โล4 โลเนี่ยครับประมาณเนี้ย
ไม่เยอะเนาะ
ไม่เยอะครับ
ปกติเราทำน้ำหนักที่กี่โลก่อนชก
ปกติก็7 โลได้ครับ
เฮ้ยเคยทำ7โลด้วยเหรอ
เคยทำครับ7 โลเป็นเรื่องปกติครับ
แสดงว่า 3โลสำหรับเองเนี่ยน้อยมาก
ครับ
ถ้าเองบอกว่า7โลคือเรื่องปกติ
ครับ
เออแสดงว่าชกน้ำหนักนี่เองก็เสียเปรียบดิมันใหญ่ไปเปล่า
ก็มันก็พอดีครับต่อยกลางวันครับมัน
ต่อยกลางวันอย่าให้บีบ
ไม่ ลดเยอะก็ดีเหมือนกันครับ
อย่าให้บีบมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
น้ำหนักปล่อยอีกเท่าไหร่อะ
ประมาณ67 โลได้ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง170ครับ
101นี่อำเภออะไร
อำเภอเสลภูมิครับ
เสรภูมินะครับ ช่อง7สีชกไว้กี่ครั้งละ วันนั้นไปแทนไหม
ไปแทนครับไปล่าสุด
ที่ชนะ
ชนะเสือแบล็คครับ
เสือแบล็ก
ครับ
นั่นครั้งแรกในชีวิต
ต่อยมาหลายครั้งแล้วครับ
กี่ครั้งแล้วช่อง7สี
<laughs> ช่อง7ประมาณ6 ครั้ง7 ครั้งได้ครับ
7ครั้งนี่ชนะเท่าไหร่แพ้เท่าไหร่
<laughs> ชนะ2ครับ
เฮ้ย
<laughs>
สถิติช่อง7สีเอง ชนะน้อยกว่าแพ้นะ
ชนะ ใช่ครับชนะ2ครับ
<laughs> ชนะ2แพ้5โดยประมาณ
ครับ
ฝากแฟนมวยหน่อยครับวันที่2 เจอกัน
ก็ วันที่2นะครับคือผมต่อยกับพี่แปดแสนเล็กครับก็
ครับ
จะทำหน้าที่ดีที่สุดครับผมวันนี้ซ้อมดีมากครับไฟต์นี้ตั้งใจมากครับผม
แพ้ชนะเรื่องของเกมกีฬา
ใช่ครับ
สนุกแน่นะ
สนุกแน่นอนครับผม
<laughs> ปล้ำกับใครบ้างอ่ะ
<laughs> ก็มีพวกพี่ยอดเหล็กเพชรซุปเปอร์บอลเงี้ยครับพี่รอนน้ำมูลเล็กอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ก็มีทุกรสชาติอะ
ครับ
ทั้งฝีมือทั้งมวยแบบหนักๆใช่ไหมแล้วก็โซ่บอลก็บ้าเหมือนกัน <laughs> โอเคขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับ